สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Jipata COUNTER:SIDE และนี่คือคลิปสรุปในเรื่องเสริมออก้าโดยตอนแรกก็กะจะทำเป็นในเรื่อง EP 2 ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเก็บในเรื่องที่เกี่ยวข้อง แต่ว่าตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ย ในเรื่องออก้ากับจอห์นเมสันก็อยู่ก่อน EP 2 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำในเรื่องพวกนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าในเรื่องหลัก EP 2 ทีเดียว น่าจะทำให้เข้าใจได้ง่ายกว่า เกริ่นๆไว้ก่อนเลยว่าในเรื่องเสริมออก้าจะมีความเศร้าแทรกอยู่นิดหน่อยนะครับ มันเป็นในเรื่องที่หลายๆ คนชอบแล้วก็รวมถึงผมด้วย งั้นก่อนอื่น คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเกม COUNTER:SIDE และเป็นข้อมูลเชิงสรุป หากมีข้อมูลใดผิดพลาดขออภัยมาณที่นี้ และหากใครไม่อยากโดน spoil แนะนำให้เข้าไปอ่านเนื้อเรื่องเองก่อน แล้วค่อยมาดูคลิปนี้เพื่อสรุปอีกทีก็ได้นะครับ เป็นเนื้อเรื่องที่ดีแล้วก็แนะนำมากจริงๆ โดยในเรื่องเสริมออก้าจะมีทั้งหมด 3 Act ด้วยกันนะครับ Act 1 เราจะอยู่กันที่ MAS 03 Mendoza เก่า เวลาบ่าย 2 5 นาที ซึ่งก็เป็นเขตรกร้างนะครับ หน่วย Irregular Scout R7 อันประกอบไปด้วยเจสสิก้ากรีน ชาลีร็อกวูด และก็เอ็ดดี้ฟิชเชอร์ ทั้ง 3 ถูกว่าจ้างโดยบริษัทขุดเหมืองฟินลี่ให้มาทำภารกิจลาดตระเวน โดยต้องนั่งรถ APC ไปเจอกับเคาน์เตอร์ที่รออยู่อีกคนหนึ่ง ซึ่งถ้านับรวมกับคนขับรถด้วยเนี่ย ภารกิจนี้จะมีทหารทั้งหมด 4 คน แล้วก็เคาน์เตอร์อีก1คนด้วยกันนะครับ ทั้งหมดไปเจอกับวัตถุ Corrupt ฝูงหนึ่งก็เลยจัดการ แต่ปรากฏว่ายังมีอีกฝูงรอพวกเขาอยู่ เหมือนกับฝูงเมื่อกี้เป็นแค่หน่วยลาดตระเวนเท่านั้น แต่ว่าวัตถุ Corrupt จะไปฉลาดขนาดนั้นได้ยังไง ชาลีก็เลยไปเช็คที่รถ APC ก็พบว่าคนขับตายไปแล้ว แถมวิทยุยังมาเสียอีก เจสสิก้าก็เลยหยิบออกมาซ่อมให้ ส่วนคนที่เหลือก็ต้องคอยต้านวัตถุ Corrupt ไว้ ซึ่งถ้าดูจากทิศทางที่วัตถุ Corrupt โผล่มาแล้วเนี่ย เคาน์เตอร์ที่บริษัทนัดไว้ก็น่าจะตายไปแล้ว แต่ตอนนั้นก็มีใครบางคนวิ่งเข้าหาวัตถุ Corrupt จากอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเคาน์เตอร์เหมือนกัน ชาลีและเอ็ดดี้ก็เลยยิงสนับสนุนเคาน์เตอร์คนนั้น โดยหลังจากจัดการวัตถุ Corrupt เสร็จ เอ็ดดี้ก็เดินเข้าไปหา ซึ่งปรากฏว่าเธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงเท่านั้น แถมไม่ตอบอะไรเอ็ดดี้อีก แต่เขาก็บอกให้ทุกคนตามไปก่อน เผื่อว่าจะเจอวัตถุ Corrupt อีก ซึ่งก็เจอจริงๆนะครับ แต่ว่าวัตถุ Corrupt เนี่ยดูเยอะเกินกว่า CSE ระดับ 2 ไปมาก จากนั้นเจสสิก้าก็ซ่อมวิทยุได้สำเร็จ แล้วก็ติดต่อหาบอสที่จ้างพวกเธอมา ซึ่งเขาก็คือเจคอบฟินลีย์ โดยถ้านับจากปัจจุบันเนี่ยเขาจะอยู่ในฐานะประธานบริษัทฟินลีย์คนก่อนนะครับ โดยเจคอบก็ไม่มีท่าทีที่จะส่งทีมช่วยเหลือมาเลย เอ็ดดี้ก็เลยขอเจรจาเอง เขารู้ได้จากสถานการณ์ทั้งหมดว่านี่ไม่ใช่ภารกิจลาดตระเวนธรรมดาธรรมดา แต่เอ็ดดี้ก็จะไม่ฟ้องร้องที่เจคอบโกหก เขาเลือกที่จะเสนอให้เจคอบส่งข้อมูลที่จำเป็นในการทำภารกิจมาแทน เพราะเอ็ดดี้ไปเจอเคาน์เตอร์ที่แข็งแกร่งอย่างออก้ามา โดยออก้าจะเป็นเหมือนตำนานเรื่องเล่าในหมู่ทหารรับจ้างนะครับ ออก้าจะออกฆ่าวัตถุ Corrupt อย่างเดียวโดยไม่สนใจอย่างอื่นจนกว่าจะตาย แล้วมันก็จะหาร่างสิงสู่ใหม่เพื่อส่งต่อวอสไปเรื่อยๆ โดยเอ็ดดี้เคยเจอออก้าคนก่อนที่เป็นชายอายุประมาณ 40 แต่ตอนนี้ออก้ามาอยู่ในร่างเด็กสาว ซึ่งเขาชัวร์ได้จากวอสสีแดงของเธอนะครับ แล้วเอ็ดดี้ก็บอกว่าเขารู้วิธีที่จะโน้มน้าวออก้าอยู่ พร้อมทั้งเสนอให้เอาค่าจ้างของเคาน์เตอร์ที่ตายไปแล้วเนี่ยมาจ่ายให้เขาแทน แถมถ้าสมมติว่าภารกิจล้มเหลวขึ้นมา เจคอบก็ไม่ต้องเสียอะไรเลย เจคอบก็เลยชมว่าเอ็ดดี้เนี่ยต่อรองเก่งไม่แพ้ปีศาจเลยทีเดียว แล้วก็ตอบตกลง จากนั้นเอ็ดดี้ก็ไปบอกเจสสิก้าและชาลีว่าเจคอบไม่ได้ส่งใครมาช่วย แต่ก็สันนิษฐานว่าที่มีวัตถุ Corrupt จำนวนมากในพื้นที่ CSE ระดับ 2 เนี่ย เพราะว่ามีคริสตัลอีเทอร์เนียมซ่อนไว้อยู่ ถ้าพวกเขาหามันเจอจะต้องมีใครมาช่วยแน่ๆ แต่ถ้าไม่มีใครมาช่วย พวกเขาก็จะได้อีเทอร์เนียมมหาศาลทั้งหมดไป โดยแผนที่เอ็ดดี้จะใช้ตามหาอีเทเนียมก็น่าจะเป็นการหาพื้นที่ที่มีวัตถุ corrupt เยอะๆซึ่งพวกมันน่าจะคอยปกป้องคริสตัลอีเทเนียมไว้อยู่ โดยจุดนี้ก็ใช้ประโยชน์จากออก้าช่วยตามหาวัตถุ corrupt แล้วก็คอยจัดการพวกมันนะครับ โดยเอ็ดดี้บอกว่าถ้าให้ออก้าทำตามที่ต้องการแล้วเนี่ยเธอก็จะฟังพวกเขาก็คือ win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนต้องนอนพักกันก่อน และเอ็ดดี้สัญญาว่าพรุ่งนี้จะล่อวัตถุ corrupt มาให้เยอะๆ ออก้าก็เลยยอมติดตาม แล้วก็เป็นฉากจบ Act 1ครับผม Act 2จะเริ่มขึ้นในเวลา 7 โมงของวันถัดมา โดยทีม R7 ก็มากินอาหารสนามเป็นข้าวเช้าด้วยกัน รวมถึงออก้าด้วย โดยเธอบอกว่าเธอกินอาหารกระป๋องมาตลอดนะครับ จากนั้นก็เกิดบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องลูกสาว แต่เอ็ดดี้ก็เปลี่ยนไปคุยเรื่องรถ APC แทน ซึ่งตอนนี้มันน่าจะอยู่กลางดงวัตถุ corrupt ไปแล้ว และนั่นก็ทำให้ออก้าเกิดคลั่งขึ้นมาครับ ทุกคนก็เลยวิ่งตามจนไปเจอกับออก้าที่จัดการวัตถุ corrupt หมดแล้ว แต่ก็ยังไม่หายคลั่ง เอ็ดดี้ก็เลยหยิบยาระงับประสาทจากกล่องเสบียงมาฉีดให้เธอจนสลบลงไป จากนั้นเจสสิก้าก็ซ่อมรถ APC จนเสร็จ ทุกคนก็เลยขึ้นรถ ซึ่งตอนที่อยู่บนรถเนี่ยเอ็ดดี้ก็ฝันร้ายเกี่ยวกับเรื่องลูกสาวของเขานะครับ โดยดูเหมือนจะเกิดอะไรบางอย่างกับเธอขึ้น แต่เอ็ดดี้ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แถมตอนนี้ออก้าก็ตื่นแล้วเหมือนกัน จากนั้นทั้งหมดก็ขับไปเจอกับอะไรบางอย่างมาขวางถนนไว้ แถมมีวัตถุ corrupt มากมายมาล้อมพวกเขา เหมือนกับรอซุ่มโจมตีอยู่ ทุกคนก็เลยช่วยกันจัดการ แต่ก็มีวัตถุ corrupt บางตัวที่แกล้งตายแล้วก็กำลังจะโจมตีเจสสิก้า แต่ออก้าก็ช่วยไว้ได้ทัน ทุกคนจึงต้องไล่เช็คศพทีละตัว หลังจากนั้นเอ็ดดี้ก็เดินไปเจอกับออก้าที่กำลังคุ้ยอาหารสนามอยู่ แล้วออก้าก็ทำให้เขานึกถึงใครบางคน โดยหลังจากนี้ผมจะขอเรียกออก้าแทนวิญญาณในวอชนะครับ ส่วนคำว่าเด็กสาวเนี่ยแทนร่างกายที่ออก้ามาอาศัยอยู่ โดยเอ็ดดี้ก็เตือนเด็กสาวว่าออก้าจะค่อยๆควบคุมเธอทีละน้อย จนถึงจุดหนึ่งที่เด็กสาวจะออกล่าวัตถุ corrupt จนกว่าจะตาย จากนั้นวอชก็ถูกส่งต่อที่เอ็ดดี้รู้ก็เพราะว่าเขาเคยเจอออก้าคนก่อนมาแล้วนะครับ ทีนี้เด็กสาวก็เลยถามอดีตของเธอบ้างเพราะเธอจำไม่ได้ แต่เอ็ดดี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเขาก็บอกจะหยิบอะไรที่อร่อยกว่าอาหารสนาม100เท่ามาให้กิน ซึ่งก็คือมัชเมลโล่ย่างนะครับ โดยนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ออก้ารู้สึกอร่อย เอ็ดดี้ก็บอกให้จำความรู้สึกนั้นไว้ดีๆ จากนั้นทุกคนก็ไล่จัดการวัตถุ corrupt ไปเรื่อยๆนะครับ เจคอบก็เลยโทรมาเร่งให้เอ็ดดี้ทำภารกิจให้เสร็จสักที แล้วออก้าก็เดินมาขอมัชเมลโล่อีกครั้ง เพราะมันไม่ใช่แค่อร่อย แต่มันทำให้เธอจำได้ว่าเคยใช้เวลากับใครบางคน และถ้าได้กินอีกก็คงจะจำได้เพิ่มขึ้น เอ็ดดี้จึงบอกว่าเรื่องบางเรื่องถ้าจำไม่ได้อาจจะดีกว่า แต่เขาก็หยิบมัชเมลโล่ให้อยู่ดี จากนั้นทีม R7 ก็ไปถึงพื้นที่ที่น่าจะเป็นเป้าหมายสุดท้าย แล้วก็ไปเจอกับวัตถุ corrupt ตัวเท่าตึก เอ็ดดี้ก็เลยบอกให้ทุกคนถอย ซึ่งแถวนั้นก็มียานจู่โจมเก่าๆมาตกอยู่พอดี แต่จริงๆแล้วมันคือยานที่สาบสูญนั่นแหละครับ โดยตอนนั้นออก้าก็เกิดคลั่งแล้ววิ่งเข้าหาวัตถุ corrupt ไปแล้ว เอ็ดดี้และเจสสิก้าจึงเข้าไปในยานเพื่อเช็คพลังงาน โดยปรากฏว่ามันยังยิงปืนใหญ่อนุภาคขนาดกลางได้ เอ็ดดี้ก็เลยสั่งให้ยิงทันที จากนั้นเอ็ดดี้ก็รีบวิ่งไปอุ้มออก้ากลับเข้ามาในยานแลกกับการสูดไอพลาสมาเข้าไปเต็มปอด ซึ่งก็จะทำให้อาการไอของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นชาลีก็เดินมาหาพร้อมกับลังที่เต็มไปด้วยอีเทเนียมประมาณ 100 กิโล ซึ่งเขาเจอในยานนะครับ เจสสิก้าก็เลยสงสัยว่ามีอีเทเนียมขนาดนี้ในยานเก่าๆได้ยังไง เพราะว่าข้อมูลเกี่ยวกับยานที่สาบสูญมีน้อยคนที่จะรู้นะครับ จากนั้นออก้าก็บอกว่าไอ้วัตถุ corrupt ตัวเท่าตึกอ่ะมันยังไม่ตาย ซึ่งมันก็บุกเข้ามาพอดี ทุกคนก็เลยช่วยกันจัดการนะครับ แต่ตอนนี้ออก้าก็เกิดคลั่งขึ้นมาอีกแล้ว ทุกคนก็เลยช่วยกันจับไว้ แล้วเอ็ดดี้ก็ฉีดอีเทเนียมเข้าไปหนึ่งเข็มจนเธอสลบลง แล้วพอตื่นขึ้นเสียงของออก้าในหัวเด็กสาวก็หายไปแล้ว เธอก็เลยสงสัยว่าเอ็ดดี้รู้อะไรแบบนี้ได้ยังไง เอ็ดดี้ก็บอกว่าเขาเคยดูแลคนแบบออก้ามาก่อน แล้วก็ขอคุยกันแค่2คน ชาลีและเจสสิก้าจึงไปสำรวจรอบๆ โดยเอ็ดดี้เล่าว่าเขาเคยดูแลคนที่ค่อยๆ กลายเป็นวัตถุ corrupt อาจเกิดจากการสัมผัสรังสี corruption เป็นเวลานาน หรือบาดเจ็บจากวัตถุ corrupt ซึ่งมันควรจะใช้เวลาไม่นาน แต่เอ็ดดี้ก็พยายามที่จะชะลออาการไปเรื่อยๆ ถึงมันจะไม่มีทางรักษาหายก็ตาม ซึ่งคนที่เอ็ดดี้ดูแลก็คือลูกสาวของเขานั่นเองครับ เอ็ดดี้จึงบอกว่าอาจจะมีวิธีควบคุมออก้าอยู่ และให้เด็กสาวอดทนสู้กับมันให้นานที่สุด แต่เด็กสาวก็ไม่เข้าใจว่าเธอจะทำแบบนั้นไปทำไม เอ็ดดี้ก็เลยบอกว่าบางทีเธออาจจะหายก็ได้ เพราะยังไงซะชีวิตก็เต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่คาดฝันอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นฉากจบ Act 2ครับผม Act 3เราจะอยู่กันในห้องควบคุมของยาน โดยเอ็ดดี้ก็ได้ติดต่อไปหาเจคอบเพื่อเจรจาการแบ่งอีเทเนียม แล้วเอ็ดดี้ก็ยังรู้อีกว่าเจคอบต้องการข้อมูลในยานนี้มากกว่าอีเทเนียมซะอีก ซึ่งเอ็ดดี้ก็ไม่ได้รู้เรื่องยานที่สาบสูญนะครับ แต่สังเกตจากเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า แถมยังมีอีเทเนียมมหาศาลอยู่ข้างในอีก เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีไหวพริบคนหนึ่งเลยครับ แล้วทั้งคู่ก็ตกลงกันได้ว่าจะแบ่งอีเทเนียมกัน 50-50 เจคอบก็จะส่งคนมาช่วย เอ็ดดี้ก็เลยส่งพิกัดไปให้แล้วก็วางสายไป แต่เจสสิก้าและเอ็ดดี้ก็รู้ดีว่าเจคอบไม่จำเป็นต้องมาช่วย แค่ส่งคนมาฆ่าพวกเขาแล้วเอาอีเทเนียมทั้งหมดไปก็ได้ แถมเอ็ดดี้ยังรู้อีกว่ายานนี้ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของเจคอบ เพราะถ้าดูจากวัตถุ corrupt ระหว่างทางที่ฉลาดมากๆแล้ว ก็เป็นไปได้ว่ามันจะถูกจงใจสร้างขึ้นมา จากนั้นทีมช่วยเหลือก็มาถึงพอดี ออกจะเร็วไปด้วยซ้ำ แล้วเอ็ดดี้ก็ถามว่าเด็กสาวจะเอายังไงต่อ ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่สนใจมนุษย์นะครับ แต่เอ็ดดี้บอกว่านั่นเป็นความต้องการของออก้าไม่ใช่เด็กสาว เธอก็เลยจะสู้จนกว่าจะได้ความทรงจำคืนมา และเป็นอิสระจากออก้า แล้วทุกคนก็ไปจัดการทหารที่เข้ามา โดยตอนนี้เอ็ดดี้ก็เริ่มไอหนักขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเจสสิก้าก็เตรียมระบบทำลายตัวเองของยานไว้ตามที่เอ็ดดี้สั่งแล้ว จากนั้นทีม R7 ก็ไปเจอกับทหารครึ่งคนครึ่งวัตถุ corrupt หรือก็คือไฮบริเดอร์นั่นเองครับ แถมเจคอบยังติดต่อมาบอกว่าจะจับพวกเขาเป็นๆด้วย แต่ตอนนั้นเอ็ดดี้ก็หัวเราะออกมา เพราะถ้าเป็นทหารธรรมดาพวกเขาอาจจะแพ้ไปแล้ว จากนั้นออก้าก็กระโจนออกมาและจัดการไฮบริเดอร์ทุกตัว แต่เหมือนเธอจะคลั่งจนหยุดไม่อยู่อีกแล้ว ทุกคนจึงไปพยายามจับเธอไว้ เพราะเอ็ดดี้เหลืออีเทเนียมอีกเข็ม ซึ่งตอนนั้นเด็กสาวก็สู้กับออก้าภายในจิตใจโดยมีเอ็ดดี้คอยช่วยนะครับ แล้วเธอก็เหวี่ยงมีดไปรอบๆตัว ก่อนเอ็ดดี้จะฉีดเอเทเนียมเข้าไปให้เธอสงบลงได้ แต่ปรากฏว่ามีดนั่นไปโดนเอ็ดดี้เข้าเต็มๆ แล้วก็จะเป็นฉากคุยกันครั้งสุดท้ายของเอ็ดดี้แล้วก็ออก้านะครับ ซึ่งเขาก็บอกให้ออก้าพยายามใช้ชีวิตต่อไป ผมจะทิ้งไว้ให้อ่านเหมือนเดิมแล้วกัน ขณะเดียวกันที่นอกยาน เจคอบฟิลลี่มาถึงพร้อมกับติดต่อหาหัวหน้าของเขา ซึ่งเราจะรู้จักกันในภายหลังว่า Replacer Queen นะครับ ดังนั้นแล้วเจคอบก็คือประธานคนก่อนของฟิลลี่ที่ทรยศองค์กรไปเข้าร่วมกับ Replacer Syndicate นั่นเองครับ ซึ่งจะมีการกล่าวถึงเจคอบในเรื่องหลัก EP 2 นะครับ แล้วก็ พี่แกจะโผล่มาในเนื้อเรื่องเสริมจอห์นเมสันด้วยควีนก็บอกให้ไปเอาข้อมูลในยานที่สาบสูญมาให้ได้เจคอบก็เลยสั่งให้ทหารบุกเข้าไปส่วนด้านในยานออก้าก็ตัดสินใจแล้วว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ต่อไปตามที่เอ็ดดี้บอกทุกคนจึงฝ่าทหารระหว่างทางและตรงไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้สำเร็จจากนั้นก็จะมีการเล่าอดีตของเอ็ดดี้แล้วก็ลูกสาวนะครับตอนที่เอ็ดดี้ไม่สามารถทำอะไรกับอาการคอร์รัปชันได้แล้วแต่ลูกสาวก็บอกให้เขาไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะการได้เกิดมาเป็นลูกสาวของเอ็ดดี้มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วจากนั้นเธอก็ขอให้เอ็ดดี้ออกไปใช้ชีวิตแต่เอ็ดดี้ก็ปฏิเสธเพราะถ้าไม่มีลูกสาวชีวิตเขาก็ไม่มีความหมายแต่เธอไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่ายังไงซะชีวิตก็เต็มไปด้วยเรื่องที่ไม่คาดฝันอยู่แล้วและเอ็ดดี้อาจจะพบความหมายครั้งใหม่ของการมีชีวิตก็ได้ซึ่งก็คือสิ่งที่เอ็ดดี้พยายามบอกออก้านั่นเองครับจากนั้นพวกทหารก็บุกเข้ามาจัดการสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ corrupt ที่อยู่บนเตียงโดยที่เอ็ดดี้ไม่สามารถห้ามพวกเขาได้แล้วภาพก็จะตัดกลับมาที่ปัจจุบันตอนที่เจคอบเข้าไปถึงห้องควบคุมของยานที่สาบสูญแล้วชาลีก็เลยกดปุ่มระเบิดทำลายตัวเองของยานไปจากนั้นความทรงจำบางส่วนของออก้าก็จะปรากฏขึ้นมานะครับเป็นตอนที่เธอและพ่อปิ้งมัชเมลโล่กินด้วยกัน ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับในเรื่องเสริมออก้าเรียกได้ว่าเป็นในเรื่องแรกๆที่คนอ่านแล้วก็ตับพังไปตามๆกันเลยนะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้ามีอะไรอยากติชมตรงไหนก็สามารถทิ้งไว้ได้ในช่องคอมเมนต์นะครับส่วนคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นในเรื่องเสริมของจอห์นเมสันก่อนจะเข้าในเรื่องหลัก EP 2 สุดท้ายนี้ก็ enjoy story ครับผม